ส่องดูอันนี้ค่ะ ยอดเก็ตถวาเนี่ย มือไปโดนหัก พอดีเขากำลังจะแตกยอด มาแช่แก้วน้ำไว้ นี่ค่ะ เขาก็แตกราก นี่ขนาดแค่ยอดนะคะ นี่ค่ะ แช่แก้วน้ำไว้ เดี๋ยวจะเอาปลูกในแก้ว แก้วเล็กๆนะคะ ปลูกในแก้ว แก้วต้นไม้ แก้วเพาะชำต้นไม้ อืม น้องก็จะได้ เจริญเติบโตเป็นต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยไป ลงกระถางเวลาน้องโตขึ้นเนาะ ในนี้ก็จะมีน้ำแล้วก็มีเม็ดปุ๋ย อืม อืม เก็ตถวาน้อย มือไปโดน ยอดหักหลุดลงมาเลย แช่แก้วน้ำไว้ บังเอิญมีรากงอกก็เลย ลงแก้วชามไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อยู่กับต้นกวักมรกต กวักมรกตก็เอาใบชำไว้ค่ะเนี่ย แบบเนี้ย เสร็จแล้วน้องก็จะแตกราก แตกปม แตกยอดขึ้นมาแบบนี้ ตัดแต่งใบนี้ออกให้น้องหน่อยดีกว่า แล้วก็เอาปูนแดงมาทา นะคะ นี่ถ้าไปชำน้ำ เขาก็ออกราก อืม อืม ตัดแต่ง ตอนนี้ก็ทิ้งไป ไม่ต้องชำอะไรไปแล้ว มีเยอะแยะ นี่นะคะ ตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเราก็ป้ายปูน อืม มองไม่เห็นละ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เป็นอะไร เลอะเทอะบ้างไม่เป็นไร อันนี้ที่เหลือนะคะ เขาแก่มากแล้ว มะเขือเครือ มะเขือเทศที่เป็นพวงเล็กๆเนี่ย จะเอาไปเพาะในกระบะเพาะในสวนข้างบ้าน พริกนี่ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็โคนของต้นผักชีลาว เดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกดู ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ทดลองค่ะ เดี๋ยวจะเอา ผักสวนครัว เติมดินหน่อย นี่นะคะ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กที่เป็นพวงคล้ายๆมะเขือพวงนะคะ บีบเพาะลงไปเลย ขี้เกียจไปหยิบมีด อืม นี่นะคะ บีบบีบลงไปเลย เพาะมะเขือเทศ ทดสอบนะคะ ทดสอบ ทดสอบปลูก ผักชีลาวด้วย ด้วยรากที่ เราตัดต้นออกไปแล้ว อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ อืม ปลูกลงในนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็ ผักชีลาว เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นแล้วค่ะตอนเนี้ย ประมาณหกโมงแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วมาเดินรับลม โอ้เย็นมากๆเลยตอนนี้ เย็นฉ่ำเลย เย็นแบบ อุณหภูมิถ้าเปิดแอร์ก็ประมาณยี่สิบห้าองศา ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศา